สวัสดีทุกคนที่เกิดวันพุธ แม่หมอมาบอกดวง สัปดาห์ที่2ของเดือนมิถุนายน 2564 คนเกิดวันพุธสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Fool มนุษย์เจ้าสำราญ ไพ่แห่งความสุขเบิกบานหลั่นล้าค่ะ ความหมายไพ่แบบทั่วไป หมายถึงการออกเดินทางไปยังที่ใหม่ๆ ที่เราไม่คุ้นเคย ออกค้นหาสิ่งใหม่ หรือการมีอิสรภาพเป็นของตัวเอง ฟังคำทำนายนะคะ สุขภาพของคนเกิดวันพุธ ในช่วง 7 วันขอให้คุณระวังการเคลื่อนไหว ร่างกายจะทำอะไรก็ขอให้ระมัดระวัง ทั้งการใช้ชีวิตการทำงาน คุณอาจจะรีบร้อนเกินไป หรือเหม่อลอย บางคนก็คุยโทรศัพท์ ไม่มีสมาธิ คุณจะสะดุดล้ม เท้าพลิกแพลง ฟกช้ำ มีปัญหาการเดินใน 7 วันนี้นะคะ จะเดินไม่สะดวกถ้าหกล้ม บางคนก็จะเป็นตะคริว มาการงานคนวันพุธ การงานยังคงไปได้เรื่อยๆ ไม่มากไป ไม่น้อยไป ในบางคนอาจมีงานใหม่ๆ มาเสนอ ให้ทดสอบฝีมือ ให้ทดสอบความรู้ความสามารถของคุณ เขาอาจจะดูการทำงานของคุณ ว่าจะเหมาะสมไหมกับงานใหญ่ในอนาคต ที่เขาจะให้คุณต่อไป ขอให้คุณจงเต็มที่กับโอกาส รับรองอนาคต คุณจะได้ทำสิ่ง ใหม่แล้วก็จะมีความสำเร็จด้วยตัวคุณค่ะ มาการเงินคนเกิดวันพุธใน 7 วันนี้ คุณมีเงินใช้จ่ายแบบสะดวกสบายทุกอย่างค่ะ บางคนก็ได้จากการอุปถัมภ์ คุณจะใช้กับของฟุ่มเฟือยมากกว่าอย่างอื่น คุณเครียด คุณก็อาจจะช้อปปิ้งบำบัด คือเสียเงินแล้วมีความสุขผ่อนคลาย บางคนก็จะใช้เงินจนเป็นหนี้ หากตามใจตัวเอง ไม่หยุด คุณจะเสียใจนะคะ ฟังแม่หมอแล้ว ขอให้เห็นคุณค่าของเงินบ้าง ก็จะดีไม่น้อยนะคะ ช่วงนี้เงินทองอาจจะต้อง คิดหนักๆก่อนจะใช้ ก็จะดีต่อตัวเรา มาความรักคนวันพุธ ให้ระวังอารมณ์แบบรักลุ่มหลง สำหรับคนโสดคนม่ายนะคะ คุณจะยอมทุกอย่าง ยอมทุ่มจนหมดตัวให้หมดใจ แต่ก็จะเบื่อไปเอง คุณนั่นแหละเบื่อ เพราะคุณต้องการอิสระ ไม่ต้องการมีภาระรับผิดชอบ จะเกิด กับคุณในช่วงเวลาสั้นๆ ระงับใจไว้นะคะ ถ้าคุณยังไม่พร้อม ในคนครองรักครองเรือน ความรักราบรื่นแจ่มใสค่ะ บางคู่อาจจะจูงมือกันออกเดินทาง ลำพังสองคน อาจจะไปพักผ่อนที่ชนบท ออกหนีความวุ่นวายในเมือง เพื่อพบความสงบ หรือออกไปชมธรรมชาติ แม่หมอก็จะมาบอกดวงทุกคนอย่างนี้ ถ้ายังติดตามให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ หากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ แม่หมอตั้งใจจริงๆค่ะ ยังไงก็ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมาพบกันใหม่